พระราชบัญญัติ จราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ลักษณะ สิบเก้า บทกำหนดโทษ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรา หก วรรคหนึ่งหรือวรรคสอง มาตรา แปด วรรคหนึ่ง มาตรา เก้า มาตรา สิบ มาตรา สิบเอ็ด มาตรา สิบสี่ วรรคหนึ่ง มาตรา ยี่สิบ มาตรา สามสิบหก มาตรา สามสิบเจ็ด มาตรา สามสิบแปด มาตรา สี่สิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสี่ มาตรา ห้าสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ มาตรา ห้าสิบห้า วรรคหนึ่ง มาตรา ห้าสิบเจ็ด มาตรา ห้าสิบแปด มาตรา หกสิบ มาตรา หกสิบสอง มาตรา หกสิบสาม มาตรา หกสิบแปด มาตรา หกสิบเก้า มาตรา เจ็ดสิบ มาตรา เจ็ดสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบสาม วรรคสอง มาตรา เจ็ดสิบสี่ มาตรา เจ็ดสิบหก มาตรา แปดสิบสาม มาตรา แปดสิบสี่ มาตรา แปดสิบเจ็ด มาตรา แปดสิบแปด มาตรา เก้าสิบหก วรรคหนึ่ง มาตรา เก้าสิบเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยแปด มาตรา หนึ่งร้อยเก้า มาตรา หนึ่งร้อยสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ วรรคหนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคหนึ่ง หรือวรรคสาม มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม วรรคหนึ่ง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หรือมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม มีความผิดทางพินัยต้องชำระค่าปรับเป็นพินัยไม่เกิน สองพัน บาท วรรคสอง ถ้าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์กระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคสอง ผู้กระทำต้องระวังโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้ในวรรคหนึ่ง